สวัสดีครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ้อยครับ เบิ่งการตัดอ้อย อ้อยป่าอ้อยที่ผม ให้คนมาตัดแล้วครับ ไปเบิ่งว่ามันเป็นไดครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คืออ้อยที่ คนมาตัดครับ ตัดอ้อยครับย้ายไปจุดๆนะครับนี่ นี่ นี่ครับ พื้นที่ป่าอ้อย อืม แถวนี้ก็งามอยู่ดอกนี่ทางพุ่น ซุมนี้แหละซุมจะเอาไปปลูกครับ ไปปลูกพุ่นครับ ปลูกมุมพุ่น อืม มุมนี้มุมจะเอาไปปลูกครับเนาะ เอาไปปลูก ถือว่าหลายอยู่อยู่นี่ นี่ นี่ นี่ครับอ้อยพันธุ์ครับ อ้อยพันธุ์ตัดไปจะปลูก นี่ก็เป็นร้อยมัดอยู่ดอกนี่ ร้อยมัดอยู่ นี่ครับพื้นที่นี่ เดี๋ยวไปปลูกครับเนาะ เดี๋ยวไปปลูกครับ ยาวอยู่ข้าง ได้ยาวอยู่ครับ ได้ยาวอยู่ทาง นี่ล่ะมองเสียวซุ่มเสียวไปปลูกอะแถวนี้นะครับนี่เอานี่ เอานี่ ซุ่มเสียวไปปลูกนะครับเนาะ อ้อยไว้จะเอาไปปลูกไปปลูกไว้ ตัดเดียวตัดแล้วๆรอปลูก เราไปปลูกกันละ นี่ นี่แหละครับพื้นที่ พื้นที่อ้อยสิไปปลูกครับเนาะ อ้อยพันธุ์ครับ อ้อยต่อสองครับบ่งาม บ่งามปานใด อ้อยต่อสอง ก็ถือว่า หลายอยู่ครับ หลายอยู่ ถือว่าขี้ลายไผ่เสียอยู่ ขี้ลายอยู่ นี่ครับส่วนสามารถ เอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้ครับนี่ ก็สิบ่หลายมัดปานใดก็สามารถเรียก เรียกไปเฮ็ดพันธุ์ได้อยู่ นี่ล่ะ <coughs> พาชมป่าอ้อยครับอ้อยบ่งามครับ อ้อยต่อสองอ้อยบ่งามใส่ปุ๋ยบ่ได้ บ่ได้ตามมาตรฐาน บ่ได้ดีมาตรฐานบ่ได้มาตรฐานเนาะ พาให้อังเลาะเบิ่งครับ อ้อยแปลงนี้ก็ถือว่าขาดทุนอยู่ดอก มาตัดอ้อยไว้แล้วบ่มัด ตัดอ้อยไว้แล้วบ่มัดก็มีครับ บ่มัดอ้อย นะครับอ้อยป่านี่ พื้นที่ พื้นที่ พื้นที่ตัวนี้ก็ ตกเข้าไปครับ เจ็ดไร่แปดไร่นั่นนะครับ ตกเข้าไปก็เจ็ดไร่แปดไร่ แปดไร่แต่ว่าอ้อยบ่งามครับ อ้อยขี้ลายครับ ขี้ลายครับขี้ลายเนี่ย อ้อยคั่วบ่ได้ครับอ้อยเอาอัน เอื้อนหยังก่อน มาอันบ่ได้มาเอาบ่ได้ มาเอาต่อสองนี่มาใส่ปุ๋ยบ่ได้มา มาเอาหญ้าบ่ได้ครับมันก็เลยหกครับ ก็เลยหกก็เลยหยากเนี่ย นี่จ้ะ ตัดลงไปก็ตัดตรงครับตรงนี้ พื้นที่ ตัดอ้อย ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ตัดไว้แล้ว ตัดไว้แล้ว นี่ก็ตัดไว้แล้วครับแต่ว่าท่านเอาขึ้นรถครับหารถมา รอรถมาขนอยู่ครับ ขนไปขายอยู่ มันนี้คนงานก็ มาหน่อยๆครับมาบ่หลาย คนตัดไปเลย มาบ่ครบ เนาะ มาตามเป้า มาบ่หลาย นี่นะครับก็สิได้ น้ำตาลก็สิได้แต่ละอย่างนี่ ว่ามันเรื่องง่ายๆนะครับ ก็จะได้ ก็สิได้ ก็สิได้เป็นแบบแนวนี้เนาะ ก็สิได้ ไปขายก็จะได้เงินเพิ่น มันลำบากใจดีครับเนี่ย ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้วกับท่านมาเอาครับนี่ท่านมาเอาขึ้นรถอยู่ ก็รอครับบัดนี้ รอคนมาเอาขึ้นรถ รอรถมาขนไปขายแล้วครับ ก็สิก็เหลือบ่หลายครับเหลือเท่านี้เลย เหลือประมาณนี้แหละ เหลือประมาณนี้นะครับ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ อ้อยกับมัดหนึ่งก็สิบห้าลำครับนี่ สิบห้าลำ ห้าลำมัดละสามบาท อ่าผู้ลงคนว่าคือบ่ตัดเป็นกองนะครับเนาะ คือบ่ตัดเป็นกองกองละยี่สิบห้าบาทผม ตัดเป็นกองบ่ได้ครับเพราะว่าเฮาบ่ได้อั่น เฮาบ่ได้ขึ้นเนาะ เฮาบ่ได้เอาอ้อยขึ้น เฮาบ่ได้ใส่รถฉีบเนาะครับเนาะ เฮาบ่ได้ใส่รถฉีบขึ้น เฮาบ่ได้ใส่รถฉีบขึ้นเฮาก็ใส่แค่ เฮาบ่ได้ใส่รถฉีบขึ้นเฮาก็ ใส่ ใส่อีหยังก่อน บ่ได้ใส่รถจี๊ปขึ้นเขาใส่อัน ใส่ใส่ใส่ ใส่คนขึ้นครับใส่คนขึ้น ใส่รถอีตุกนะครับเนาะ ใส่รถอีตุกใส่รถอีแตนเขาไปขาย ใส่คนขึ้นใส่รถไปขาย เขาบ่ได้เอาอัน เขาบ่ได้ใส่รถ เขาบ่ได้ใส่รถอัน ใส่รถจี๊ปใส่รถสิบล้อไปขายโรงงานนะครับเนาะเขาใส่ น้ำบ้านครับไปขายร้านธรรมดาร้านรับซื้อมันมันบ้านเขาเนี่ย มันก็เลย มันก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นบ่ โอ้ยก็เหลือบ่หลายครับ เหลือบ่หลายเหลือประมาณนี้ นี่ก็ตัดมายับมาย่อยตัดย้อนหน้าย้อนหลังตัด บ่ลงไป เป็นหน้าครับตัดทั้งบนมันสอดก่อน จังเสียวขึ้นมาพี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เหลือประมาณนี้ครับเพิ่นว่า เหลือประมาณนี้ครับ อ้อยอยู่ตรงนี้ก็ ตัดไปโดนบ่ไปขายอ้อยก็แห้งแล้วครับ แต่น้ำหนักก็น้ำหนักก็สิลดลง น้ำหนักเขาก็สิลดลงเนี่ยเพราะว่าเอาไปขายสา ขายสาน้ำหนักก็ลด ขายสาน้ำหนักก็ลดครับ อ้อย แปลงนี้เป็นอ้อยน้ำหึ่มครับน้ำหึ่มอ้อยบางงาม อ้อยบางงามอ้อยน้ำหึ่ม มันก็เลยเป็นสไตล์นี้ครับ นี่นี่ ปล่อยจะได้ไม่ขี้ลายกับขี้ลายเนี่ย นะครับ กลัวบ่ได้ใส่ปุ๋ยบักหลายนี่ครับนี่ ใส่ปุ๋ยบักหลายรอบนี่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยบักคัก ใส่ปุ๋ยคักใส่ปุ๋ยนี่เนี่ย แต่ว่าก็ ใส่หลายก็เอาบ่ได้คือเก่าครับเห็นบ่ขี้ลายบ่ครับ มันจะปลูกสิเกิดบ่นี่ไปปลูกว่าจะไปปลูกครับ ว่าจะเอาไปปลูกน้ำ แต่บ่รู้มันจะเกิดบ่เกิดเนาะ นี่ครับ บ่แม่นธรรมดาเลยครับ กว่าสิได้ แต่อันแต่ละอย่าง นี่ครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับผมอย่าลืม กดติดตามกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องสมบัติชนะ ชาแนลนะครับเด้อ เรื่องกับชีวิตเกษตรกรเกิดเป็นไปเกิดเป็นคนสู้กันไปครับผมสวัสดีครับ